คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนถึงสำเร็จทุกอย่างที่ทำ ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ต้นทุนชีวิต แต่คือวิธีคิดที่แตกต่าง วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับ ห้า วิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จเสมอ ที่คุณสามารถเริ่มปรับใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง. เขาเชื่อว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้ คนสำเร็จไม่เคยบอกว่าฉันทำไม่ได้ เขาจะพูดว่าฉันยังไม่รู้ แต่ฉันจะเรียนรู้ เพราะเขารู้ว่าทุกทักษะพัฒนาได้ถ้ามีเวลาและความตั้งใจ สอง. เขาไม่กลัวความล้มเหลว คนทั่วไปกลัวผิดพลาดจนไม่กล้าทำ แต่คนสำเร็จมองว่าความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด ทุกครั้งที่ล้ม เขาเรียนรู้ ปรับปรุง แล้วกลับมาดีขึ้นกว่าเดิม สาม. เขาคิดระยะยาวไม่เอาแต่ผลลัพธ์เร็วๆ คนที่สำเร็จจริงจะมองเป้าหมายระยะไกล เขายอมเหนื่อยวันนี้เพื่ออนาคตที่มั่นคง ไม่ใช่แค่หาเงินเดือนนี้ แต่สร้างระบบที่ให้ผลลัพธ์ระยะยาว สี่. เขาไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับใคร เขาโฟกัสแค่การพัฒนาตัวเอง ไม่เอาพลังไปเสียกับคำวิจารณ์หรือเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะเขารู้ว่าเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ห้า. เขาสร้างวินัยมากกว่าใช้แรงจูงใจ แรงบันดาลใจมาแล้วก็ไป แต่วินัยคือสิ่งที่ผลักดันให้เขาทำต่อ ไม่ว่าจะขี้เกียจแค่ไหน เขายังลุกขึ้นมาลงมือทำ เพราะเขารู้ว่าทำทุกวันเล็กๆ จะนำไปสู่ผลลัพธ์ใหญ่ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์ของวิธีคิดที่ถูกฝึกซ้ำจนเป็นนิสัย แล้ววันนี้คุณก็เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดของคุณได้แล้วเช่นกัน หากคลิปนี้ช่วยคุณได้ ฝากกดติดตามและกดหัวใจครับ